ท่องศัพท์วันละสิบคำ ป สาม ท่องศัพท์วันละนิด จิตแจ่มใส วิดีโอสอนคำศัพท์ฟรี สำหรับท่องคำศัพท์ทุกวัน กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน
Coffee, coffee.
กาแฟ
Computer, computer.
คอมพิวเตอร์
Correct, correct.
ถูกต้อง
Cross, cross.
ข้าม เครื่องหมายกากบาท
Cucumber, cucumber.
แตงกวา
Daughter, daughter.
ลูกสาว
Dice, dice.
ลูกเต๋า
Dinner, dinner.
อาหารมื้อเย็น
Dirty, dirty.
สกปรก
Doctor, doctor.
หมอ ท่องทุกวัน เก่งภาษาอังกฤษขึ้นแน่นอน ถ้าอยากเก่งคำศัพท์ อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะ